สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำ ในเช้าวันอังคารที่ 6 สิงหาคม เมื่อวาน 5 สิงหา ผมแนะนำพี่ๆจดไว้ในสมุดจดบันทึกเลยนะครับ ว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทั้งตลาดหุ้นที่ โหโคตรโหดเลยนะนิกเกอีนี่ลงเป็น 10% นะครับ ลงทั้งโลกทุกสินทรัพย์ ตลาดหุ้นบิตคอยน์ โอ้โหเดือดไอ้นี่เดือดเลยเมื่อคืนนะครับ ถ้ากลับลำไม่ทันนี่กากเลือดเลยนะ เพราะลงแล้วเด้งทองเหมือนกัน ทุบลงมาจากโซนบนหล่นลงมาหนักหน่วงมาก ทั้งวันศุกร์และเมื่อคืนหลุด 2,400 เอามาดู 7:30 อ่ะมีเวลาโม้อ่ะ ถ้ามันช้าผมพูดเลยไม่ได้ไง แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมายืนเหนือ 2,400 ในขณะนี้อยู่ 2,410 อันนี้ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ ถึงพี่ๆในห้อง ทุกๆคนนะครับ พี่ๆจะเห็นเลยว่าราคาที่สูงกว่า 2,380 90 อยู่ที่ราคาไหน เบรกหรือไม่เบรก ถ้าหากว่าไม่สามารถฝ่า 2,380 ไปได้ โอ้โห 2,353 ไม่มีทางรับอยู่เลย ราคาจุดที่ มันเป็นจุดวัดใจนะ นั่นคือ 2,390 อันเดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่า เริ่มอารัมภบทแค่นี้พอ แล้วมันจะขึ้นหรือเปล่าก๊อฟ แล้วแท่งล่ะ ซื้อเมื่อคืนยังไงวันนี้ โอ้โหกำไรผมว่าไม่ยุบด้วยนะ บาทอ่อน เข้าเรื่องเลย กองทุน SPDR อ้าวขายออก 0.57 ตัน คงทองที่ระดับ 844.9 ตันนะครับ นี่เป็นราคาปี 2409 นะครับ ตอนนี้อยู่ 2,410 วิบวิบวับไปเลยอยู่ประมาณเนี่ย เหมือนจะขึ้นไม่ได้อยู่ เมื่อเช้าผมเห็น 10 11 ประมาณเนี้ย มันก็อยู่ตรงเนี้ย มันไม่ได้ยังไม่ได้หวือหวาอะไรมาก ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่พี่ๆจะเจอคืนนี้มีตัวเดียว ถามว่าสำคัญไหม ขออนุญาตเรียนว่าจริงๆก็ไม่ค่อยสำคัญหรอก trade balance ตอนทุ่มครึ่งนะครับ หรือดุลการค้า หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืน สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์จะมีตัวเลขไม่ค่อยหวือหวามากยันวันศุกร์นะครับ ตัวเลขเดิมติดลบ 75.1 billion นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาที่ติดลบ 72.5 billion เนี่ย คาดการณ์ส่งผลลบต่อทอง มีตัวเดียว ส่วนข่าววันนี้ที่นั่งอ่านมาตั้งแต่เช้าเนี่ย เป็นข่าวเดิม ซึ่งยังไม่มีข่าวหรือปัจจัยอะไรใหม่ ถ้าวันนี้พี่ๆเปิดข่าวนะ ไม่ว่าจะเป็น CNN CNBC Bloomberg Reuters เนี่ยเหมือนกัน มันเป็นเรื่องที่เราเล่าสู่กันฟังเมื่อวาน ย้อนความให้นิดหนึ่งนะครับ อย่างข่าวแรงๆเมื่อวานในตลาดหุ้นก็จะเป็น คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ ขายหุ้น Apple นะครับ 50% เลยนะครับโอ้โหนี่คือโคตรเยอะนะ คือท่านเนี้ย ผู้มาก่อนการเสมอนะครับซื้อหุ้น BYD ตั้งแต่ถูกพี่คิดดู BYD ดังไปโอ้โห กำไรตั้งเท่าไหร่ และอันเนี้ยเขาขาย มันไม่ได้แค่ของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่ขายอย่างเดียวนะครับมัน เกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจอันเนี้ย จาก เป็นความเห็นส่วนตัวนะ ผมนั่งอ่านข่าวมา ข่าวปัจจัยที่คนส่วนใหญ่ให้การตัดสินใจนะครับพวกนักเศรษฐศาสตร์ในโลก ในเรื่องของการปรับอัตราดอกเบี้ย ถ้าหากว่า ตัดเรื่อง อื่นๆออกอะ ข่าวในเรื่องปรับอัตราดอกเบี้ยหรือการแถลงของคุณเจอโรม พาวเวลมีผลต่อตลาดมากๆพี่ลองคิดดูง่ายๆเขาปรับลดอัตราดอกเบี้ยกันแทบจะส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยนะ เฟดยังไม่เคยปรับเลย ยังไม่ปรับ อังกฤษก็ปรับลดนะทั้งที่เงินเฟ้อเข้าสู่ 2% ก่อนล่วงหน้าทั้ง2เดือน มีเวลาพูดขออนุญาตคุยเรื่องข่าวนิดหนึ่ง เสร็จแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตัวเลขการจ้างงานมันน้อยถูกไหมโอ้ยนี่พูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่ช่วงบ่าย คือตัวเลขการจ้างงานมันไม่ดี มันบ่งบอกถึงสภาวะเศรษฐกิจมีโอกาสถดถอยครับ แล้วจะให้ทำยังไงครับถ้าไม่ใช่เรื่องข่าวนี้ ลงทุกสินทรัพย์นะครับพี่ลงแบบแหลกลาน ลงชนิดที่ใช้คำว่าหนีตายพี่ เพื่อนผมเมื่อคืนท่านหนึ่งเรียนมาด้วยกันอะเศรษฐศาสตร์เนี่ยแหละเขาบอกเฮ้ยเพื่อน เขาขายทองอะมาช้อนหุ้นหรือเปล่าผมเนี่ย ผมเจ็บมาหลายล้านแล้วพี่ เคยเข้าใจหัวอกคนหนีตายไหม มันขายทุกราคามันขายแบบไม่สนใจหรอกกูไปก่อนแล้วเว้ยเหมือนกันพี่กี่ล้านก็ต้องคัดอ่ะ เพราะถ้าหากว่าไม่คัด มันอาจจะไม่เหลือเลยนะ นี่คืออารมณ์คนหนีตายผ่านมาแล้ว นะครับผ่านมา 2-3 รอบแล้วด้วยนะครับไอ้คัดทีละ7หลักเนี่ยเข้าใจหัวอกนะบอกได้เลย พี่ลองคิดดูง่ายๆคัดหนีตายจะมีอารมณ์ไปขายทองมาช้อนหุ้นหรอบ้าแล้วไม่ทำหรอกบอกเลยหนีก็หนีหมดอ่ะ พี่ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่เขาพูดแต่พี่ลองไปดูกลุ่มพันธบัตรพันธบัตรถูกซื้อแท่งงี้ เขียวเปิดเลย เอามาต่อมีเรื่องอะไรอีก ข่าวที่ตลาดให้ความสนใจในตอนนี้พี่ลองดูง่ายๆน้ำมันก็ลงเอาคิดดูแต่มันจะมีข่าวหนึ่งเลยนะนั่นคือ กลุ่มฮามาสอิหร่านนะพูดง่ายๆผู้นำกลุ่มฮามาสเขาถูกสังหารถูกไหม ที่กรุงเตหะรานนะในอิหร่านนะ อิหร่านมันก็แบบจะออกตัวจะไฟอ่ะเอาอิสราเอล ในโลกเขาก็มองว่าโอ้มันจะลุกลามขึ้นหรือเปล่า ถ้าไปอ่านข่าว ผมแนะนำดูในบูมเบิร์กนะครับ พี่จะเห็นเลย มันจะมีข่าวว่ากองเรือรบญี่ปุ่นขับออกไปเข้าสู่ช่องแคบเฮอร์มุดอะไรเนี่ย อังกฤษก็ด้วยนะ ตกลงมันจะขยายเป็นวงกว้างหรือเปล่า มันเป็นอารมณ์ตลาดนะ แล้วยังไงก็ได้พี่ ถ้าตราบใดไม่ยิง ถ้ายิงแล้วมีการเสียชีวิตเหมือนที่อิสราเอลแทบจะล้างบางปาเลสไตน์รอบนั้นนะโอ้โหทองขึ้นเป็นพลุเลย มันมีคนตาย แต่เนี่ยมันยังไม่มีนะ ทองอ่ะมัน sensitive อย่างหนึ่งเล่าให้ฟัง พูดเยอะไปแล้วนี่ ถ้ามันมีข่าวสงครามมานะ ผมเจอมาหลายสงครามแล้วพี่ซีเรียอะไรเจอมาแล้วนะครับ ผู้นำกาดาฟีอะไรทำงานทันไงเอาทหารเข้ามาประชิดชายแดนนะ ไม่ต้องยิงสักดอกเลย โอ้โห ทองวิ่งตาแตก พอถอนทหารกลับเท่านั้นยังไม่มีการยิงเลยพี่ ขึ้นมาจากไหนล่ะ ไปที่นั่น จบประมาณนี้เลย มีข่าวอย่างอื่นไหมไม่มีแล้ว ส่วนทองอ่ะ แล้วมันขึ้นมายังไงกับมันเทสลับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ว่ามันยังไง เมื่อวานสมาคมค้าทองมีการปรับราคาทั้งหมด 22 ครั้ง เปิดมา 40,700 นะครับ ใช้ราคาปิด 40,550 นี่ รับซื้อคืน 40,450 ประเด็นเลย ไอ้ปิดราคาเนี้ยตอน 3:49 ผมทันราคานี้ หมายถึงทำคลิปเมื่อวานนะ ประมาณนี้ครับ ประเด็นคือเมื่อวาน Gold Spot เปิดมา 2,437.5 ใช้ราคาปิด 2,427 ในขณะนี้ 2,410 แสดงว่าขึ้นมาเกือบ 20 เหรียญ 17 เหรียญถูกไหมโอ้ย เกือบ 17 เหรียญ อย่างนี้ทองเช้านี้มันก็ยังไงแล้วเนี่ยก๊อฟมันลดลงเลยเพราะวันนี้มันปิด 2,410 มันหายไป 17 เหรียญ อย่างเงี้ยราคามันจะปรับลงหรือเปล่า บาทอ่อน เมื่อวานอ่ะ 35.26 ใช้ราคาปิด 35.24 ตอนนี้นะครับ 35 40 กว่าตังค์แล้ว อาจจะไม่ยุบไม่ย่อไม่ถอยเลยนะ เอาผมให้เลย 40,500 บาทมันอ่อน ผมว่าเก่งแล้ว 40,500 เนี่ย ผมว่าไม่เยอะหรอกพี่ spot gold ปรับตัวลงตั้งเยอะนะ ถ้าเป็นปกติบาทปกตินะ โอ้โห ราคาเช้านี้อย่างน้อยต้องมีแบบหลุด 500 แน่นอนอ่ะ 400 กว่าต้องมีครับ แต่ผมว่าบาทมันช่วยมาก เดี๋ยวตลาดก็เปิดอีกนานนะครับ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ ไอ้ที่เขาพูดให้พี่ฟังเนี่ยผมมีเจตนาในการให้พี่ๆได้สามารถตรรกะได้ด้วยตัวเองนะครับ เนี่ยบาท 35.44 เมื่อวานอ่ะหลุด 35 นะบอกก่อน เทสระดับ 34.98 แล้วตั้งหลักขึ้นเลย ในภาพนี้ผมทำการวัด ฟิโบนัชชีแบบ retracement ครับผมอยากรู้ครับว่าค่าเงินบาทเนี่ยโอ้โห ยังไงแล้ววะเนี่ยมันหลุด 36 บาทแล้วจะไปได้ถึงไหนแนวรับแข็งๆที่เราคุยกันมาตลอดจนผมเชื่อว่าพี่ๆน่าจะเบื่อแล้วล่ะนั่นคือ 35.26 35 บาทสลึงนะพี่เจอหลุด เด้งตอนนี้ 35.44 สำหรับพี่ๆที่ถือทองคำแท่งนะครับ ผมนี่อวยพรเลยพี่เลย เบรกเถอะขึ้นเถอะค่าเงินบาทไม่งั้นเล่นยาก ค่าเงินบาทถ้าสูงระดับ 35.64 ได้เรามีโอกาสลุ้น ว่าบาทจะมีโอกาสขึ้นมาถึง 36 หรือสูงกว่าต้องยืนอันนี้ก่อนนะ แล้วถ้าเกิดมันขึ้นแถวนี้ก็แล้วมันก็ไปไม่ได้วะน้องเนี่ย 35.64 มันก็ไม่ถึงเลยมันจะยังไงดีวะเนี่ยความสูงเนี่ยมันเตี้ยลงพี่เห็นไหม มันจะดีเหรอถ้างั้นนะ มันต้องอวยพรลุ้นยืนลูกเดียวเลยนะเพราะถ้ายืนไม่ได้สิ่งที่เราจะมีโอกาสเจอ ค่าเงินบาทในชุดถัดไปคือ อย่าหลุดนะ 35 เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ อาจจะไม่ถึงก็ได้พี่แต่รับรองว่าหายใจลดต้นคอแน่นอนนะประมาณนะ34 บาท อย่าหลุดนะบอกเลย ไอ้ที่อะไรก็โอ้อย่าเจอเลยพี่ๆผมว่าพี่เจอมาหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็คือขอให้ตั้งหลักขึ้นให้ได้ มาเล่าเรื่องค่า ทองคำแท่งให้นิดหนึ่ง โอ้โหเดือดไม่แพ้กัน เมื่อวานทองเควียงหัวล้างข้างแตก หลุด 40,000 นะพี่ ผมเทอยู่ผมเห็นเลยเมื่อคืน 39,900 ซื้อได้รอบเดียวนะไม่ได้แล้วล่ะ เช้านี้ก็เด้งแล้ว เด้งเนี่ยเมื่อคืนแล้วด้วย ประเด็นคืออันนี้ขออนุญาตสื่อถึงคนที่ทักมาถามผมเมื่อคืนนะอันนี้ไม่มีเจตนาแซะนะ ถ้าฟังผมอยู่เนี่ย ไอ้ที่พี่ถามผมอะแล้วผมก็ด้านเจือกตอบพี่อยู่ท่านเดียวด้วย ถ้าจะซื้อนะพี่เพราะพี่จะไม่ได้ซื้อแล้ว ประเด็นคือสัก 4 ทุ่มมั้งผมจะเข้าห้องพักแล้ว ทักมาถามยังไม่ได้ซื้อเลยค่ะ ตรงเนี้ยจะซื้อได้ไหมคะผมนี่คิดในใจนะ จะตอบยังไงวะเนี่ยนี่มันขึ้นมาแล้วนี่มัน break spot มัน break 80 90มันเบรก 2,400 แล้วอะพี่ตอนนี้มันอยู่ประมาณ 10 แล้วมั้งตอนนั้นนะ เนี่ยอยู่แถวราคาเนี้ย แล้วจะมาถามว่าแล้วตรงนี้ซื้อได้เลยไหมตอบไม่ได้ ไอ้ง่ายๆอ่ะตอบไปแล้ว มาถามตอนยากเนี่ยไม่รู้แล้วตอนนั้นอ่ะ ก็อวยพรให้มันขึ้นต่อแล้วกันพี่ อวยพรเลยนะครับเพราะถ้า 2,410 มันไม่ผ่านเนี่ยหวยออกเลยนะ อ่ะเรามาดูกันเช้านี้ผมว่าไม่ราคาไม่น่าขยับเพราะบาทมันช่วย นะครับ ไม่มีเจตนาตำหนินะบอกก่อน ก็ในเมื่อพี่ถามมา คนถามผมมาเยอะ พี่หลายท่านนะที่ดูฟังก๊อฟอยู่เนี่ยก็ว่าทำไมก๊อฟมันยิงอย่างว่าถามไม่ค่อยตอบเทรดอะเอาเนี่ยมาตอบ มันเทรดไงแค่อธิบายในกลุ่มเนี่ยมันก็ ใช้เวลาแล้ว นะครับ ถูกซื้อครับทองคำแท่ง แพงขายครับไอ้ที่ผมมาคอยอารัมภบทมาเล่าให้พี่ฟังเนี่ยเจตนาเพื่อให้ทุกคนสามารถคิดได้ด้วยตัวเอง เวลาที่พี่ไปฟังคนโน้นคนนี้อะไรก็พูดนะถ้าเรามีความรู้เดิม เป็นพื้นฐานนะ มันก็ คนมาหลอกพี่มันก็ยากอะเอาแค่นั้นแหละนะครับ ทุกคนทำธุรกิจหมดถูกไหม ทุกคนนะมีความเชี่ยวชาญในวงการของตัวเอง เหมือนกันกับอาชีพนี้แหละพี่ถ้าพี่ใช้เวลาอยู่กับมันนานคนมาหลอกพี่มันก็ยากพี่ไม่เห็นหรออันนี้ไม่มีเจตนาแสนะอย่าพูดเลย ถ้ารู้น้อยกับคนเขาก็หลอกเราง่าย แต่โลภก็ไม่ต้องพูดแล้วไม่มีอะไรได้มาง่าย ฟังไว้ดีๆนะครับนี่คือโลกการเงิน ถ้าง่ายรวยหมดแล้วพี่ถ้าง่ายเมื่อวานหุ้นจะถล่มหายไประดับกี่ล้านล้านนะกี่สิบล้านล้านดีกว่าเมื่อวาน มันมหาศาลมากเลยนะ ไปแล้ว อันนี้เป็น XAU ใน Time Frame 1 ชั่วโมงขอบคุณสปอนเซอร์จาก IUX ด้วยนะครับ เอาเครื่องมือเข้ามาใช้เนี่ย เครื่องมือในนี้ผมว่ามันก็มีแทบทุกที่นะแต่ว่าอันนี้ที่ผมเห็นน่ะมันแบ่ง partition สวยดีก็เลยเอามาทำให้ดู มันมีทั้ง Fibonacci หรือเนี่ยหน้าตาแบบเนี้ยคือวัดแบบ harmonic ก็ได้ นะครับ Fibonacci มีหลายแบบนะลองเข้ามาเล่นดูแล้วกันนะอ่ะเข้าเรื่องเรา อ่ะเวลาเหลือ ตอนนี้อยู่ 2,410 นะครับแท่งเนี่ย นี่คือ 7 โมงครับ 6 โมงตี 5ผ่านหรือเปล่า พูดแบบรวบอันนี้ ถ้าใครอยากรู้เรื่องเนี้ยไปดูคลิปเมื่อวานนะผมอธิบายไว้ละเอียดมากเลย ยิ่งช่วงบ่ายละเอียดมากนะในชุดเนี้ย เช้าก็ได้นะ ลองไปหาฟังดูแล้วกันครับพี่ตอนนี้ไม่อยากรู้แล้วอยากรู้ไอ้ที่กำลังจะเกิดเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยมันยังไงนะครับ <coughs> X ลงมา A เด้ง B ลง C ชุดนี้ทำการวัด Fibonacci แบบ Retracement นะครับ จำได้ไหมเด้งแล้วพักแล้วขึ้น นี่เมื่อวานหล่นลงมาโซนเนี่ย เพราะถ้าเกิดมันหลุด ต่ำกว่า 2,400 มันจะมาประมาณเนี้ย ยังไงก็ได้พี่อย่าหลุด 2,353 นะครับ หลุดไม่ได้เลยนะหลุดนี่คือไม่ต้องแก้เลยนะพี่ หล่นลงมาโซนเนี้ย ถ้าจะซื้อเมื่อคืนโอ้โหถ้าพี่จะเสี่ยงซื้อได้นะแต่ถ้าหลุดมอบตัวคัดทิ้งอย่างเดียว พี่ๆในกลุ่มเห็นหมดทุกอย่าง ประเด็นคือ เอาพูดสรุปดีกว่า ดูนะ 2,410 ใช่ไหม เป็นมุมมองและความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ส่วนตัวนะ ผมว่าตีกันอยู่เนี่ย ราคาที่เบรก 2,400 เนี่ย ผมมองส่วนตัวว่า เริ่มไปไม่ไกลละไปไกลหรือไม่ไกลอย่าฟันธงแบบนั้นเลย ผ่าน 2,415 หรือเปล่า ผ่านไหม มันตีกันอยู่เนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่ ถ้าเบรกสูงกว่า 2,415 ผมว่าขึ้นอีกก็ไม่น่าไกลเป็นความเห็นส่วนตัวนะ ผมให้เวอร์เลย 2,430 ถ้าเบรก 2,415 ได้นะครับผมว่าน่าจะขึ้นมาประมาณเนี้ย คราวนี้เราเมื่อกี้ผมพูดเรื่อง ฟิโบนัชชีเขาหล่นลงมา test รับ ของสมการชุดนี้มันหล่นลงมาโซนนี้แล้วเนี่ยเห็นไหมพี่ แล้วมันตั้งหลักได้มันขึ้นถูกแล้วก็ลงมาจนครบเงื่อนไขนะเนี่ยโซนเนี่ยประเด็นคือ พอเราวัดฟิโบนัชชีเราได้แล้วนะ โซนเนี่ยมันเป็นโซนเด้งหรือหลุดระดับหายนะ ไม่รู้ อยู่ที่หลุดหรือไม่หลุดประเด็นคือเขาไม่หลุดแล้วเขาเริ่มเด้งเราก็จะมา label กราฟแบบ Elliott Wave X ลงมา A เนี่ยเด้ง B ทั้งชุดนี้ก็น่าจะเป็น C เลยเนี่ยหล่นออกมาเป็นซิกแซกหนึ่งชุด เอาหล่นลงมาแถวนี้มันจะลงต่อหรือเปล่าก็ผมก็ mark ไว้ว่า ไอ้นี่ A หรือเปล่า ถ้า A ชุดนี้ขึ้นเนี่ยชุดนี้น่าจะเป็น B มั้ง แล้วถ้าเกิดเป็น B มันจะขึ้นได้ถึงไหนอ่ะ ไม่เกิน น่าจะเป็น B ผมก็เลยมีมุมมองว่าต้านน่าจะประมาณ ถ้าไม่หลุด 2,400 นะผมว่าไม่ลง ประเด็นคือแล้วถ้าหลุดแล้วก็ งั้นกลับมาโซนเดิมเลย เนี่ยราคาเนี่ย 2,379.80 ถ้าเมื่อคืนในสิ่งที่ผมเล่าให้พี่ๆฟังว่า แล้วถ้าเกิดหลุดแล้วก็อันเนี้ย อ๋อถ้าปิดตลาดตามวันนี้ไม่ต้องคุยแล้วพี่ ไอ้นี่ไม่น่ารับอยู่แล้วถ้าหลุดอันเนี้ย ปิดตลาดนะ เน้นปิดตลาดนะ แต่ว่าแล้วถ้าเกิดเขาสูงกว่า 2,390 ให้น้ำหนักมีโอกาสขึ้นสูงเลยฉะนั้นถ้าใครซื้อ ผมเชื่อว่าพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มน่าจะฟังกับอยู่ด้วย ถ้าสูงกว่า 2,390 ผมอวยพรให้สูงกว่าเลยพี่ คนมีซื้อถือว่าได้อานิสงส์เลยเพราะมันหล่นลงมาแล้วนี่แท่งเมื่อคืนเท่าไหร่หลุด 40,000 อ่ะ 2,000 ไม่ใช่ 2,000 39,900 เมื่อคืนหลุดบาทแข็ง spot ร่วง เวลาลงจะลงโคตรเร็วเลยพี่ spot gold เริ่มปรับตัวขึ้นบาทอ่อนด้วยโอ้โหเด้งเอารุนแรง 400-500 บาทพี่คิดดู คืนเดียวกำไร ประมาณนี้เลยนะ500 บาทต่อบาทพี่คิดง่ายๆซื้อสัก200หรือ300 บาทกำไรปาไปเท่าไหร่แล้วเอาโลนึงก็ได้ 65.6 บาทกำไรยังเยอะเลย รอบเดียวเองนะนี่ ประเด็นคือแนวรับ 2,379 ถ้าหลุด 2,400 ผมมองแถวนี้เลยอย่าหลุดนะเพราะถ้าหลุดแถวเนี้ย ผมว่า 2,353 จะเป็นตัวตัดสินเลยว่า มัน จะทรงขึ้นได้อยู่อีกหรือเปล่าถ้าหลุดอันนี้ไม่ต้องคุยแล้วนะพี่ เพราะมันจะเป็น X A B C A เด้ง B ขาด C เลยอย่าลืมนะไอ้นี่น่าจะมีโอกาสเป็น B ใหญ่ด้วยซ้ำ ไปดูคลิปเมื่อวานผมพูดไว้ละเอียด นะครับยาวไปวันศุกร์ก็ได้พี่จะเห็นผมจะวัดโครงสร้างนี่มันกว้าง อันนี้จริงๆพูดจบแล้วนะ ถัดจากภาพนี้ผมต้องการจะสอนให้แล้วกันในชุดนี้แต่ถ้าแบบก๊อปพี่อยากเทรดสั้นนะน้อง มันดูยังไงได้แถวนี้มันซื้อแล้วมันจะเสี่ยงหรือเปล่าพี่ดูชุดนี้นะ อันนี้เป็น XAU ใน time frame 15 นาทีครับ สอนแล้วกัน ดูนะ ในภาพนี้ผมทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement นะครับในชุดนี้พี่ดูนะ อันเนี้ยผมวัดหาเป้าขึ้นพูดง่ายๆชุดเนี้ยผมอยากรู้ว่า x ลงมา A ดูนะ ใครที่อยากเรียนรู้เรื่อง Elliott Wave แล้วแบบในหัวเนี่ยมันไม่มีความรู้อะไรเลย พี่โชคดีมากเลยที่พี่เจอผม ดูนะครับ ลงมา A เด้ง B ลง C เป็นซิกแซก1ชุดเห็นไหมครับ อันนี้เป็น A ขึ้นเห็นไหม ขึ้นแล้วพักแล้วขึ้นไอ้นี่ A ไอ้นี่ B นี่ C เห็นไหมครับ ไอ้นี่เป็น B ลงมา A เด้ง B ลง C พูดภาษาบ้านๆ basic เทคนิคคือ มันจะลงเป็นซิกแซกหรือขึ้นเป็นซิกแซกเสมอ นะครับ มันจะไม่มีแบบลงโคมเดียวเนี่ยแบบลงทีเดียวไม่มี ยิ่งย่อยบริบทยิ่งเห็นอะไรมากขึ้น เห็นไหมครับ A B C ได้ละชุดหนึ่งแล้ววะ collective wave ประเด็นคือเราก็รวบทุกคลื่นไอ้นี่น่าจะแค่ A ใครฟังไม่เข้าใจพี่รีไวล์กลับมาฟังอีกครั้ง ฟังหนึ่งรอบก็ได้อย่างหนึ่งสองรอบก็ได้อีกอย่างหนึ่ง สามสี่รอบก็ยิ่งชำนาญขึ้น ถ้าพี่จะไปเสียเงินเรียนก็ดีผมก็อวยพรให้เจอคนที่ เขาสอนเก่งๆ เอาแบบเก่งกว่าผมเลยมีเยอะแยะนะครับผมไม่ได้เป็นคนเก่งนะเพียงแต่ว่าผมวัดมานานแล้วพี่ มันเป็นอาชีพอ่ะ คราวนี้ประเด็นคืออ้าวมันจบชุดนี้ไว้ก็แล้วชุดนี้มันนับยังไงนับไม่ได้ ทำไมถึงบอกว่านับไม่ได้แล้วจะให้นับยังไงล่ะมันยังไม่จบเลยเนี่ย มันจะไปอะไรต่อไม่ต้องไปคาดเดาเลยพี่ มันอยากวิ่งไหนก็วิ่งไป จริงๆเราเป็นผู้นับ เราไม่ใช่ผู้บังคับ มันจะไปทางไหนล่ะนี่เขาซื้อขายกันทั้งโลกนะบอกก่อนนี่คือแท่งละ15นาทีในชุดเนี้ย ประเด็นเลยคือดูนะ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่เล่าให้พี่ๆฟังเมื่อคืน ว่าทำไมผมถึงมี logic หรือวิธีคิดในการบอกพี่ๆว่า อยู่ที่ปิดอะพี่ ถ้าปิดต่ำกว่า 2,380 พี่ดูดิถ้ามันขึ้นหล่นลงมาขนาดเนี้ย เนี่ยสัญญาณขายจาก shooting ลงมาโคตรเยอะเลย ถ้ามันปิดต่ำกว่านี้เท่ากับว่าหล่นลงมาแล้วเด้งได้นิดเดียวถูกไหม โอกาสลงต่อก็จะสูงเนี่ยลงและเด้งนิดเดียว โอกาสก็จะลงต่อสูง ฉะนั้นราคาเนี่ย ใครไม่รู้เมื่อคืนไม่ระบุแล้วกันที่ถามผมอะ ซื้อได้ไหมเฮ้ยซื้อเลยพี่ ไอ้ตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าไม่น่าซื้อถ้าเกิดหลุดนี่ก็อ้วกนะแต่ตรงเนี้ยเนี่ยมันเริ่มยื้อเนี่ย ตอนที่ถามก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่ประมาณ 2,388 89 ด้วยซ้ำมันยังไม่เบรกเลยเพราะถ้าเบรกยืนสูงกว่า 2,390 มันจะมีโอกาสไปเลยและเนี่ย ถ้าสูงกว่า 2,390 พี่เจออยู่แล้วครับ 2,400 เนี่ยจะ 10 หรือ 11 อันนี้ไม่รู้ตอบไม่ได้ มันยังอยู่ราคาเมื่อคืนเลย เป็นมุมมองและความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ผมมองแนวต้าน 2,420 ผมว่ากรอบเนี่ยผมว่าเอาดิ ถ้าจะขึ้นนะ ต้องเบรกเหรอวะอะ ถ้าเบรกกรอบสี่เหลี่ยมนี้ไม่ได้เนี่ยไม่ได้ไป 2,420 นะเอาพูดไปก็ได้อวยดีกว่าอวยแล้วกัน แล้วถ้าเกิดมันผ่านอะกรอบเนี่ย 2,434 ผมว่าเต็มที่จริงๆเต็มที่ใน20เลยนะ ผมว่ายาก อันเนี้ย อ่ะถ้าผ่านแล้วกันอ่ะ 2,434 ถ้าเบรกนี้ได้ไม่ต้องคุยแล้วน่าจะไปแล้วดังนั้นนะ แต่ถ้าไม่ผ่านตั้งแต่เนี่ย 2,420 เอาดูเลย 2,400 รับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับไม่อยู่ม้วนเลยนะบอกเลยชุดเนี้ย ในเมื่อ อันนี้เราว่ากันในทางเทคนิคผมไม่ใส่ อารมณ์เรื่องข่าวเลยนะมันก็จะประมาณนี้ คือผมมีเจตนาทำคลิปพวกนี้ออกมาเนี่ยผมตั้งใจให้กับผู้สนับสนุนในห้อง VIP เป็นทุนอยู่แล้วพี่ แต่ถ้าหากว่าผมมาพูดแต่ในห้องอย่างเดียวอย่างแรกนะ 7 วันพี่ดูไม่ได้ แล้วเราก็จะรู้กันอยู่ในกลุ่มแค่นั้น ผมก็เลยมีความตั้งใจว่าจริงๆเอามาทำ ออกที่สาธารณะให้พี่ท่านอื่นได้เรียนรู้ด้วย เมื่อก่อนผมเข้าอาชีพดูเวลาหน่อยขอพูดนิดเดียวแล้วกันพี่ ผมเข้าอาชีพอะ ผมไม่มีตังค์เลยตอนนั้นอะเพิ่งเรียนจบโทรมาใหม่ๆเลย แบบ พอเข้ามาในเนี้ยจะมาเรียนรู้เรื่องกราฟเหรอเมื่อก่อนไม่มีความอยากรู้ด้วยพี่ พูดอะไรก็ไม่รู้บอกมาเลยมันจะขึ้นหรือมันจะลงผมอะสุดแล้วผมว่าไม่น่าจะมีใครห่วยกว่าผมอะจริง อยากจะฟังแค่คนบอกว่าตกลงอะมันจะขึ้นหรือมันจะลงมันต้องซื้อหรือมันต้องขายนี่พูดเรื่องจริงนะไม่ได้โม้เลยนะ ใครไม่บอกผมโอ้โห มีเครื่องด้วยอะไรวะก็แค่บอกเอง จริงๆมักง่ายผมอะ ไม่มีตังค์จะไปเรียน แล้วมันก็เจ๊งมันโดนไปเยอะพอจะไปเรียนไม่มีมัน เมื่อสมัยยุคผมอะปี52 2552 53อะมันไม่มีในอินเทอร์เน็ตมาเล่าในเรื่องแบบที่ก๊อฟกำลังพูดที่พี่ฟังมาเนี้ยมันไม่มีหรอก คนที่รู้เรื่องพวกนี้สมัยก่อนนะพี่ เขาไปเรียนทั้งนั้นอะในประเทศไทยจะมีใคร มีอยู่ท่านเดียว อันนี้ก็อาจารย์ผมเหมือนกัน คุณลุง นั่นแหละเก่งจริงนะบอกก่อนนะครับเอาไม่พลาดพิงถึง คือประเด็นที่มาทำคลิปพวกนี้ อยากทำมาตั้งนานแล้ว แต่ทำไม่ได้เพราะว่ามีสังกัดผมอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยไงมันจะพูดไม่ได้เรามีสังกัดอ่ะ คือการทำธุรกิจนะอันนี้แบบ ผมไม่มีเจตนากระแสะแนะใครนะ พูดให้เพื่อนๆให้น้องๆฟัง อยากทำมานานแล้วมีสังกัดทำไม่ได้ ถ้าอยากจะออกมาทำไอ้พวกแบบนี้ให้ชาวบ้านฟัง อยู่ต้องไม่มีสังกัดอยู่ต้องไม่ได้รับเงินเดือนจากใครพูดง่ายๆเพราะการทำธุรกิจในโลกการเงินอย่างแรกเลยนะ สัจจะต้องมี ไม่มีสัจจะไม่ต้องทำอะไรแล้วทำธุรกิจอย่างอื่นก็ไม่น่ารอดอ่ะไม่มีสัจจะ ที่สำคัญอยู่ต้องพูดความจริง เขาจะรับได้รับไม่ได้ก็อยู่ที่วาทศิลป์คุณ ถ้าไม่พูดคำหยาบถือว่าโอเค สัจจะต้องมีความจริงคุณต้องพูด อีกข้อหนึ่ง สุดท้ายเลยนะ ถ้าจะอยู่ในวงการนี้ให้ได้นะครับโอ้ผมบอกก่อนนะทุกวงการอ่ะมันแคบ จะทำอะไรคิดดีๆเลย ความซื่อสัตย์ต้องมี จบมีเท่านี้แหละสิ่งที่จะแนะนำ ไม่มีความซื่อสัตย์อยู่ยังไงใครจะคบล่ะ เอาทำอยู่กับบริษัทอย่างผมทำงานเนี่ยผมจะมานั่งทำคลิปแบบนี้ให้ชาวบ้านฟังทำซ้อนกับสิ่งที่ผมต้องได้รับเงินเดือน โอ้โหมันจะทำลงเหรอผมทำไม่ลงหรอกพี่ ลาออกเถอะถ้างั้นก็ลาออกไงถึงมานั่งทำให้ชาวบ้านฟังเนี่ย ความสุขใครความสุขมันไม่มีเจตนากระทบนะ อย่าดราม่านะบอกก่อน จบแล้วครับ ขอขอบพระคุณพี่ๆห้อง EP ทุกๆท่านนะครับ และขอขอบพระคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วย อันไหนดีมีประโยชน์พี่จะเก็บกลับไป ถ้าเทรดจริงๆนะ ในตลาดในช่วงนี้ conservative มากๆ เข้าน้อยยังได้เยอะ เข้าเยอะไม่ต้องพูด กำไรคือกำไรแล้วจบ แล้วเจอกันตอนบ่ายครับ